เราต้องทำอะไรอ่ะ
ใช่
เรานั่งว่างไง
เพราะว่า
ไม่มีใครสอนแล้วเนี่ยครูออย
เราได้ท่ากันแล้วใช่ไหมพี่ภูมิ
โอ้โหเรา
พี่เอ้ยพี่ชื่อปูน
เรียกชื่อผิดคืออะไร
อะไร ฮะ
เรียกชื่อผิด
พี่ปูน
อยู่กับครูเตยแล้วไม่รู้แหละ
เอ๊ะ จะเอาไง ครูเตยตอนแรกครูเตยงอนพี่ปูนไม่ใช่หรอที่ว่าพี่ปูนไม่มาเรียนกับครูเตยอ่ะ เดี๋ยวเริ่มโอ๊ย
ง้อแล้วเขาง้อกันแล้วไงง้อแล้ว พี่นางฟ้า
ดีด้วยดีด้วย
ครูไป
วันนี้เวรใครล้าง
เดี๋ยวหนูตามไปค่ะ
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเรียนแล้ว
จริงๆรักต้องล้างเองนั่นแหละเพราะว่ามันน้อยไง มาช้อนมัน ล้าง
พี่
มาเดี๋ยวช่วยเอาจริงแล้วนะ เอาจริงเลยนะ
หนูเอาจริงมา3 วันแล้วเนี่ย
พี่เอาจริงคราวนี้ทำไม่ได้พี่ ด่าเลยนะ มาห้องไหน
ทางเชื่อม
มากินรับบิดครีมอ่ะคนละครึ่งมา
ขอตรงหัว เป็นบ้าไม่ชอบกินตรงหัว
มา
มันคนละครึ่งไง
พี่เอาจริงเลยนะ
ความเหงา ความเหงาเป็นขั้วบวกขั้วลบ
ลองให้ได้ เป็นโนมา
มันร้องเปล่าๆมันร้องได้อะไม่มันร้องเปล่าๆร้องได้ร้องกับพี่ร้องไม่ได้นะ
เอามาเปิด
ดนตรีล็อก
เท่านั้นอะมา
ที่บอกว่าตอนแรกที่แบบ
ค่ะ
แล้วเราเปิดโชว์แรงแบบนั้น เนี่ยมันก็คือให้เลือกลองแบบนี้ก่อนแล้วกัน
ค่ะและ
แต่ว่าเดี๋ยวค่อยลองมาเรียนท่าเต้นแต่ว่ายังไม่ต้องใช้นะแค่เผื่อไว้ ว่า <coughs> ถ้าสมมติว่าเอาไม่รอดเนี่ยจะได้เอาใส่ให้วัน blocking จะได้ไม่งงมาก
โอเคค่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ โอ้โอ้ โอ้โอ้
น้องยัง
โอ้ได้แล้วแต่ตอนสุดท้ายอีกแล้วอะขึ้นอะ
ถึงเรื่อง
อืม โอ้เนี่ยอ่ะจำไม่ได้พี่ มันต้องขึ้นเสียงต่ำอ่ะ อันสุดท้ายอ่ะ โอ้ โอ้
ไม่ใช่
โอ้โห โอ้โห โอ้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 
ไม่ใช่ ร้องไงวะ
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
โอ้โหไหนอะ
ดึงดึง โอ้โห โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ ใช่ป่ะพี่
เปิดเพลงเลยอยู่ไหนอะเครื่อง
ดึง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  อือหือ
นี่
พ่อคุณ โอ้ โอ้โอ้
โอ้โห
โอ้โหไอ้หนูฝากได้แก้วหนึ่ง
โอ้โห
หนูล้างน้ำเปล่าให้โอ้โห
โอ้โห
คือทุกครั้งที่รักของเธอส่องใจฉันมีปลายทางดังในใจความบอกในกวี ดังในใจความบอกในกวี ว่าตราบใดที่มี ย่อมมีหวัง คือทุกครั้งที่รักของเธอส่องใจฉันมีปลายทาง ดังในความบอกในกวีว่าตราบใดที่มีรักย่อมมีหวัง คือทุกครั้งที่รักของเธอส่องใจฉันมีปลายทาง ดังในใจความบอกใน กวี ว่าตราบใดที่มีรัก มีหวัง โอ้ยไม่มีเสียงคือทุกครั้งที่รักของเธอส่องใจฉันมีปลายทาง ดังในใจความบอกใน
เราหันมาหาซ้ายเราหันมาขวา เอาหน้าแบบว่า ช้าๆกัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดจบเปิดสองสองสามสี่หน้าค่อยๆสองสองสามสี่วิ่งขึ้นไปที่ห้าหกเจ็ดแปดสามสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดไปที่สี่
นั่งไร
เอาไหม
อันนี้ขาตึง
มาครับทำไมใช่ไหม
นั่งไรเชี่ยว
เราทำที่ หนึ่งสองสามสี่ ดูทำเราทำดิหนึ่งสองทำสามสี่ หนูต้องวิ่งตามมาที่หลังให้เขาถึงก่อนผู้ชายจะวิ่งเร็วกว่า หนูจะตามมาผู้ชายนำหน้าไปข้างหน้า เจ็ดแปดหนึ่งสองสามทำเหมือนแบบ อย่ามาหลอกล่อฉันเลย
มาหลอกล่อฉันเลย
ก็ได้ จับแบบจะเต้นเลย
ลาลาลาแล้วก็หันเลย
ทำนี้ทำนี้ปึ๊บ แล้วก็ยิ้มหวานๆใส่เขาหนึ่งที ใส่แล้วไปที่ แต่ เอาลองเท้าฟิก ไปตรงนู้นก่อนยืนมองหน้ากันห้าหก เวลาเริ่มลึกๆนะเพราะว่าเราวิ่งมันจะได้ไม่ไปยืนรอ ใช่ เสียงสั่น
อย่างเงี้ยทั้งวัน
หนูถึงบอกว่าทุกคนร้องได้มีมันคนเดียวร้องไม่ได้
ตึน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 เท้าเอวไปก็ได้เท้าเอวไปก็ได้เท้าเอวเท้าเอวเท้าเอว สองสองสองสามหน้าค่อยๆมาที่ประตูสองสองสามสี่ขึ้นมาห้าหกเจ็ดวิ่งหนึ่งสามสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดทำสี่สองสามทำข้างหลังมา ประมาณนี้ออกมาทำสี่ สี่สี่สองสามสี่แตะห้าหกเจ็ดแปดเต้น ตึงตึงต้อง อ่ะแดนเซอร์ประกบเลยครับ ตึ๊ดใหม่หนูทำนี้ต้องรู้สึกกว่านี้นะต้องแบบ ต้องแบบดูอ้อนกว่านี้ ดันตูดไปข้างหลังได้ปะ
อืมเออใช่หนูลืม
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามแอนมา ให้แขนตึงเลยอ่ะถ้าแขนตึงมันแสดงว่าจะไปไกล โอเคประมาณนี้อ่ะ แดนเซอร์ไปอยู่ตรงนู้นครับลงไปลึกๆหน่อย ถือไม้ด้านเดียวกันจะขวาหรือจะซ้าย ซ้ายดีกว่ามาร์คถือซ้าย แล้วมือเก็บไปที่ปะข้างหน้านะมันจะมองไม่เห็นไหมจะไว้อย่างเงี้ย ตึดตึด5 6 7อ่ะหยุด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 ทำตั้งแต่วิ่งออก ไปตั้งแต่แรก พี่อำนับเป็น8นะ5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 5ไปแล้ว5 6 7 8วิ่ง1 2ตาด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 าตาตาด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 าตาตาดาดาดีดาตาตาดาดาดาตึงตึง
ยังเลย
ตึงตึง ตึงตึง ตึงตึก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 ตึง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 ไปแล้ว หยุดขอดู traffic ก่อน ออยต้องเร็วนิดนึง หนูตัดนี่ดีกว่า เมื่อกี้มาร์กกับตรงนี้อยู่ไหน
มาอยู่นี่
อ่ะมาร์คพลิกเข้านี่เลยพลิกใกล้ เตยจะไกลมากออยไปออยไปก่อนเตยอย่าเพิ่งไปเตยอย่าเพิ่งไป กลัวเตยจะตัดไม่ทันออยไป เตยมานี่เลย ฟิงไป ฟิงต้องไปเร็ว ฟืบ หนูเดิน หนูพลิกตัวฝั่งนี้รับไมค์จากพี่เตย อ่ะแล้วเตยจะขึ้นหน้าไปตรงนี้ มากไปนี่ ฟืบพลิกตัวร้องแฟนจ้า หนูไม่ได้ร้องหนูรับช้ากว่าได้หนูไม่ต้องเข้าแฟนจ๋าก็ได้หนูจะแฟนจ้าแล้วค่อยพลิกตัวมาเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น อ่ะกว้างมาได้สักกว้างกว่านี้5 6 7แฟนจ้าหลายทิศมาแล้วจ้าหลายทิศนะเดนเซอร์แล้วนะ
ฉันมาแล้วจ้ะ ไม่มีแล้วนะ ขยับมาใกล้ๆแฟนจ้า
ขยับมาใกล้ๆนะแฟนจ้าแดนเซอร์ลองตาลาลาอาราวาด้วย
เป็นไงคู่
อันแรกตาลาลาใช่ป่ะ ตาลาลาอันที่สองอาราวา อันที่สองต่อจากตาลาลา ท่าเดียวกันตาลาลาอาราวาตาลาลาอาราวา ตาลาลาอาราวา ของพี่อ่ำครับขอบคุณครับ แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้าอยู่นี่แล้วนะขยับมาใกล้ๆตาลาลา ตาลาลา
อาละวาก่อนปะ
อาละวาก่อนหรืออะไรก่อน
อาละแป้ง
ตาลาลาอาลาวา
แล้วจ้ะอยู่นี่แล้วจ้ะขยับมาใกล้ๆอาละ
อาลาวาตาลาลา ตาลาลาก่อน
เหรอไม่รู้
ภูมิต้องบิวอารมณ์ขึ้นเพราะตอนนี้เสียง backing track มันจะเบาอาละวาก่อนครับ
เห็นไหม อันนั้นอันวา
ต้องบิวให้มันสนุกขึ้นท่อนเนี้ยเนื่องจากมันไม่มีคอรัส มันจะ drop เอาแดนเซอร์มาช่วยจริงๆมันก็แค่ได้ไม่ได้ยินเสียงอะไรแล้วหรอกตัวเราต้องมีน้ำหนักชัดขึ้น
ผมต้องลองด้วยใช่ไหมครับ
เราร้องตะละวาเปล่าอาละวา
ปกติไม่ได้ลองครับ
ถ้าเราร้องเราก็ร้องแฟนจ๋าไม่ทันปะ
ใช่
อาละวาแฟนจ๋า
แฟน มันหายใจไม่ได้ ให้แดนเซอร์ช่วยตะโกน
ให้แดนเซอร์ช่วยอ่ะ5 6 7 เดี๋ยวพี่อ่ำช่วยอยู่ข้างล่างอีกคนนึง
ไม่แต่มันมีนี่นี่คะ มันมี back มันมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
มันมีคอรัสใน backing track มันเบา
มันมีคอรัสแต่ มันไม่ดังใช่ไหม
เบาค่ะ
แต่เราช่วย
เราอันใหม่เอาอันใหม่ให้ครู
ใช่
อันใหม่มันก็ดังนะ
คุณต้องคุณมีอัน final
อ่ะ พอเลิกตื่นเต้นกับ